ให้นักเรียนพูดตามครูนะคะ กอเอาะเกาะ ขอเอาะขอ คอเอาะเคาะ งอเอาะเงาะ จอเอาะเจาะ มอเอาะเมาะ รอเอาะเราะ ยอเอาะเยาะ บอเอาะเบาะ ฟอเอาะฟอ พอเอาะเพาะ วอเอาะวะ ชอเอาะเฉาะ ตอเอาะเตาะ ดอเอาะเดาะ สอเอาะเสาะ นอเอาะเนาะ ทอเอาะเทาะ ผอเอาะเผาะ ปอเอาะเปาะ ลอเอาะเลาะ หอเอาะเหาะ ฮอเอาะเฮาะ อเอาะเอาะ ถอเอาะเถาะ ฝอเอาะฝอ ชอเอาะเชาะ